สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันชื่อเด็กหญิงเพชรวิชาพวงจันทร์
<laughs> โอเคดังแล้ว
จะมาร้องเพลงร้องใต้ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพัทรพรบุญโลก จะมาร้องเพลงร้องใต้ เด็กใต้สตองจะอยู่ไม่สู้ทำไมเจ้าชู้ก็แล้วกัน ใครรักจริงไม่คิดลอกฝันทำไมเชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้คนข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันฉันคือไม่เคยหลอกใครให้เป็นกับมือเราลองจับมือเราเดินไปด้วยกัน น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำปูปักการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลน้ำลงโนราเที่ยวงานจำลาซื้อสันประเพณีไปขอพรไอ้ไข่ทุ่งในเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าอ้อว่าอ้อ อเออไอเอ โอเอโอ น้องพี่มากนา มีบ้างไหม อย่าชวนน้องไป มีแต่ของดีๆไหว้พระธรรมสี ลงมาจันดี กับพ่อทานขาย พ่อวัน บายบาย ไปน้ำตก น้องรักใครรักจริง ไปไหม ไปไหม น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดาปูปากการัง น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน น้องจะพาพี่ไปแลหนังลุงโนรา ทุกงานสมสาชื่อสันประเพณี ไปขอพรไอ้ไข่สมใจอยู่เจดีย์ ขอได้สองเรามีรักกันตลอดไป ว่าอ้อ ว่าอ้อ น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดาปูปากการัง น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน น้องจะพาพี่ไปแลหนังลุงโนรา เที่ยวงานจากฟ้า ไปขอพรไอ้ไข่สมใจอยู่เจดีย์ ขอได้สองเรามีรักกันตลอดไป ว่าอ้อ ว่าอ้อ
ลูก เหนื่อยหรือยัง